ครับขอบคุณครับนะหัวใจกั้นฟ้านะครับผม หัวใจกั้นฟ้า ชื่อคล้ายๆกับงานธงฟ้านะ มีคำว่าฟ้าเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะว่าวันนี้เนี่ยสินค้าราคาถูกมากมายเลยทีเดียวนะทางด้านนู้นผมผ่านมาเห็นน้ำมันราคาถูกมาก30 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ใครซื้อน้ำตาลแล้วบ้างตอนนี้ นะซื้อแล้วใช่ไหมราคาถูกมากจริงๆนะฮะโลละ17 บาทนะฮะไปซื้อข้างนอกโลละตั้ง20 กว่าบาทนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ใครยังไม่ได้ซื้อน้ำตาลมาเติมความหวานให้ชีวิตกันดีกว่า นี่ ใครพร้อมจะขยับกับเพลงหวานๆเพลงนี้บ้าง ขอสมัครแดนเซอร์อีกทีได้ไหมหน้าเก่าไม่ต้องขึ้นมานะพอแล้ว นะ หนูๆจ๋า ขึ้นมาเต้นกับพี่หน่อยไหมจ๊ะ อย่าส่ายหน้าเลยขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาเลย เร็ว มา น้องๆตัวเล็กๆเนี่ย นี่เสื้อชมพูเสื้อชมพู ขึ้นมาเต้นหน่อยเร็วไหมมาไหม <laughs> เด็กไทยเด็กไทยจะขี้อายเล็กน้อยอย่างนี้นะฮะ โอเคถ้าเกิดใครมีเธอที่รักอยู่ในใจแล้วบ้างนะครับ เอ้ คนนี้เต้นได้เหรอจริงเหรอครับ นี่ผมสมัครนักเต้นอยู่พอดีเลยขอเป็นเท้าไฟเลยนะเนี่ย ตัวน้อย เขาจะคิดว่าผมดุไหมนะครับมาเต้นกันเร็ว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 โอ้ยเป็นความใฝ่ฝันของเราได้อยากจะมีลูกสักทีจะไม่ต้องทำเลยนะเนี่ย <laughs> เอาดนตรีขึ้นเลยน้องพร้อมแล้ว อ่ะดนตรีเราหายไปไหนเนี่ย <laughs> ไหนครับ ดนตรีอ่ะนี่เอาตุ๊กตาก่อนดีกว่า ชูวับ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 โว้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 เฮ้ชูวับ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 โว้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  อ่ะ จ้ะ ฮะ เออนี่แหละเยี่ยมมาก ใจ เคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเรียกรักเราเล่นเป็นรักหลอกอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครเพ้อรำพัน ฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นคือเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัย เราต้องมีจิตใจให้กันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชูวับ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 โว้โว้ ชูวับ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 อ่ะชูวับชูวับโว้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 ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้ถึงรักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นคือเธอที่สถิตอยู่ที่กลางดวงหัวใจเราต้องมีจิตใจให้กันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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  ฮ่าจ้าอ่ะ เฮ้อ จ้า มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วเอ๊ มา เออ ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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  ขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้ง3คนหน่อยแล้วปรบมือปรบมือปรบมือ